คู่เอกนำรายการสัปดาห์นี้ครับมุมแดงรุ่งแสงตะวันส.พาราษฐ์บุรีรัมย์น้ำเงินเอกมงคลแฟร์เท็กซ์ครับกรุงเทพมหานคร กางเกงสีน้ำเงินครับเอกมงคล เข้าไปทรงเดิมครับ แต่ว่าลูกล็อกลูกจับของทางด้านนี่ฮะรุ่งแสงตะวัน จับแล้วเอาคอซุกใต้คางครับไม่ดิ้นด้วยฮะทางด้านเอกมงคล เดินใหม่เข้าใหม่เตะมายกบังเอาไว้
เตะซ้ายครับ เอาละครับในครับในนี่ต้องมีถึง 90% ครับคู่นี้ พยายามหาเหลี่ยมตีเข่านะครับเอกมงคล ตีไม่ได้ครับตีไม่ได้โดนเข่าซ้ายแหมเสียหลักไปเล็กน้อย
เหลี่ยมเข่าครับจังหวะนี้นักมวยทุกคนก็จะรู้จักกันเหลี่ยมนี้ครับ ผู้ต่อสู้แทงมากระเทในจังหวะใช้เหลี่ยม เอาต่อพยายามจะยัดไส้ครับจังหวะยังไม่ได้เอกมงคลล็อกสุกใต้คางบ้าง คืนบ้างครับติดเชือก กรรมการกฤษดาแยกออกมา เป็นยกที่3แล้วนะครับคู่เอกวางซ้ายครับรุ่งแสงตะวัน อีกแล้วครับวงในจิ้มกันมาคนละทีตีขวา เอกมงคล ยกใครยกก่อนยัดไส้ซ้ายครับ
หาเหลี่ยมตีเข่าครับ คนนี้ตีโค้งครับคนหนึ่งพยายามจะยัดไส้ เดินต่อนะครับโอ้เตะซ้ายมาครับรุ่งแสงตะวันครับ แทงซ้ายของเอกมงคลครับ เด้งตีเข่าขวา ขวาอีกทีหนึ่งครับ ขวาคืนมาครับรุ่งแสงตะวันครับเตะซ้ายยัดโดนซ้ายคืน
โอ้เป็นมวยคุณภาพครับ นี่คือมวยเอกคุณภาพที่ทางโปรโมเตอร์เขาจัดมอบให้พี่น้องได้ชมกันทาง PPTV 36 ครับ กินกันไม่ลงแล้วใช้คำนี้เลยครับในยกใน1 2 3นี่ฮะโดยเฉพาะยกนี้กันแล้วฮะก็ต้องโอ้กระโดดสลับเข่าลอยครับ ว่าเกือบได้ผลนะ
กล้าทำเหลือเกินนะครับแล้วก็ได้ผลด้วยฮะแทงซ้ายและคาไว้ครับ แต่ว่าซ้ายนี้ไม่ถึงของรุ่งแสง
วิ่งก็ยังวิ่งวิ่งตีคู่กันไปเรื่อยๆครับคุณป๋องยังไม่มีใครหนีจากไปไหนล็อกได้ครับเอกมงคลล็อกได้แล้วบินตี พร้อมเสียงระฆังเลยครับหมดยกที่3ชมกันต่อครับยกที่4รุ่งแสงตะวันส.พาราษฐ์ครับแดงน้ำเงินเอกมงคลแฟร์เท็กซ์ กรรมการชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการกฤษดาพลตื้อหรือแสนเก่งกีฬาสปอร์ตสู้กันด้วยเข่าต่อแล้วครับไม่มีอื่นใดเลย จังหวะนอกครับโยนขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับรุ่งแสงตะวันแล้วก็บีบเกมเดินบ้างครับโอ้เจอลูกหักพวงมาลัยและกระแทกด้วยศอกต่อไปครับของเอกมงคลโอ้ได้ทีก็ไปเป็นชุดเลยครับ
ถือว่ามีลูกติดตามที่สวยงามครับเอกมงคลครับแทงซ้ายแล้วก็คาเอาไว้ครับ กรรมการกฤษดาแยกออกมาครับ
ไว้ก่อน แทงเข่าซ้ายคืนเตะมาบัง เกมเดินเกมไล่เกมรุกของทางด้านรุ่งแสงตะวันในเกงสีแดงล่างแล้วตอนนี้
เข่าขวาครับ ขวาโต้ไป ยกซ้ายบังครับอ้าวก็ยังตีซ้ายได้ครับรุ่งแสงตะวันแทงขวาครับเอกมงคลครับ แล้วก็อัดด้วยซ้ายอีกทีหนึ่ง
เตะขวามาติดบังครับเตะซ้ายติดบังครับโต้ขวาคืนแล้วถึงตัวอีกแทง รุ่งแสงตะวันกดเอกมงคลก็กด คนละข้างอย่างนี้ ตีไม่ได้กรรมการแยกครับเพื่อให้เกมไหลลื่นนักมวยจะได้ออกอาวุธกันเยอะๆสับมือจุยก้าวไปเสียบซ้ายแล้วเตะขวาคืน
แทงซ้ายดักเอาไว้ครับเจอซ้ายโต้จากรุ่งแสงตะวันครับเอกมงคลตี รุ่งแสงตะวันโต้เอาเข้าซ้ายซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับรุ่งแสงตะวันซ้ายครับแม่รัวเป็นชุดครับเอกมงคลแทงซ้ายแล้วคา
นี่แหละครับมวยเอกของศึกเกียรติเพชรต้องชกกันอย่างนี้นะครับ ไม่มี
แม่ก็น่าจะเป็นหนังชีวิตอีกคู่หนึ่งครับเตะซ้ายมาสองแข้งเลยครับแล้วก็เสียงระฆังมา ชูทรัพย์สอสลาชีพเจอกับเพชรซีด้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยแล้วก็มีเมฆชูทางด่วนครับเจอกับนินมกรอสบายแท้ครับ
นั่นคือโปรแกรมหน้าเสาร์หน้าเสาร์ที่ 16 เมษายนครับ แต่นี่ยกสุดท้ายคู่เอกนำรายการแล้วครับ สู้กันเต็มสูบเต็มร้อย ไม่มีหยุดเลยครับยก 1 2 3 4แม้กระทั่งยกนี้ก็ยังเป็นฝ่าย เปิดเกมต่อครับทางด้านกางเกงสีแดง ถือว่าเปลี่ยนทรงก็โอ้โหซ้ายมาขวาคืนเลยของทางด้านเอกมงคล นี่ฮะ ไปที่หลังดังกว่าหรือเปล่าซ้ายมาขวาคืนอีกแล้วครับมา โอ้จังหวะสองครับมันก็ต้องเสี่ยงครับพอรับแล้วก็ต้องคืนฮะ ทำให้คืนนี้ขาดทุนฮะ อันนี้ร่างกายดีฮะดีทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะเอกมงคลวันนี้เปรี้ยเลยครับ ได้คืนฟอร์มครับขอคืนฟอร์มเรียกศรัทธาฮะ กลับมาเป็นมวยเอกแถวหน้าในเวทนี้ของศึกเกียรติเพชรต่อไปครับ
น่ซ้ายไปก็ขวาโต้ครับ ไม่ยอม
จากกรุงเทพมหานครครับ4 ธันวาเมื่อ ปี 64 ที่ผ่านมากางเกงสีแดงคนนี้เคยชนะเอาไว้ครับที่นี่ครับ ทาง PPTV 36 นี่แหละถ่ายทอดสด แต่ว่าวันนี้ 9 เมษายน 2515 ใครจะได้รับการชูมืออึดใจเดียวครับ กรรมการแสนเก่งกีฬาสปอร์ตหรือกฤษดาพลตื้อกำลังเก็บคะแนนจากกรรมการข้างล่าง3ท่าน เสร็จแล้วนักมวยมากลางเวทีครับ ผู้ชนะ มุมแดงครับ รุ่งแสงตะวันส.พาราชจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นฝ่ายชนะเอกมงคลเฟเทคไปครับ